อยากมีน้ำในสวนลำไย แต่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงควรทำไงดีครับ
อยากมีน้ำไว้รดสวนทุเรียน หน้าแล้งลำบากมาก
บาดาลค่าไฟแพงค่ะ อยากจะเปลี่ยนมาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์บ้างค่ะ
มีสวนกล้วยไม้ สูบน้ำแต่ละทีค่าน้ำมันเปลืองมาก
น้ำให้งัวกินในช่วงหน้าแล้งควรทำไงดีครับ
ซันเนอร์ยี่พลังงานทุกที่ทุกเวลา สวัสดีครับ หลายๆท่านยังต้องสูบน้ำด้วยไฟฟ้าที่มีค่าไฟฟ้าที่สูงอยู่ หลายๆที่ยังต้องสูบน้ำด้วยน้ำมัน ซึ่งต้องมีค่าน้ำมันที่สูงมาก วันนี้มาถึงเวลาที่จะได้ใช้พลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์กันแล้ว ทำให้ติดตั้งไปแล้วค่าไฟศูนย์บาทไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า โดยปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ทำงานได้จากแผงโซลาร์เซลล์ เมื่อมีแสงแดดตกกระทบที่แผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็จ่ายกำลังไปให้กับตัวกล่องควบคุมหรือว่าอินเวอร์เตอร์ เพื่อส่งไปขับตัวปั๊มน้ำทำให้ปั๊มน้ำทำงาน ทุกวันนี้เราสามารถสูบน้ำได้จากพลังงานแสงอาทิตย์โดยที่ค่าไฟศูนย์บาท ไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า โดยปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์จะมีการนำระบบเทคโนโลยีที่มี เอ็ม พี พี ที มาบิวไว้ในตัวกล่องควบคุมหรือในอินเวอร์เตอร์ เพื่อทำให้ปั๊มน้ำสามารถทำงานได้ในแต่ละวันได้มากที่สุด ตั้งแต่เช้ายันเย็นทำให้เราสามารถสูบน้ำได้ตลอดทั้งวัน การออกแบบประมาณการติดตั้งระบบโซลาร์ปั๊มน้ำนั้นสิ่งที่เราต้องทราบก็คือก็จะมีความลึกของบ่อนะครับระยะการหย่อนปั๊มน้ำว่ากี่เมตรนะครับ ความกว้างของบ่อว่ากี่นิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว หกนิ้วนะครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่บ่อของท่าน ระยะการส่งน้ำในแนวราบเป็น slope หรือเป็นแนวราบเลย เป็น slope หรือไม่คือหรือว่าขึ้นเป็นแนวสูงหรือส่งขึ้นเขาไปอีกเท่าไหร่จากบ่อ ถังน้ำหรือแท้งน้ำกี่ลิตร พันลิตร สองพันลิตร สามพันลิตร หรือมีกี่ถัง อันนี้ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือความต้องการน้ำ ปริมาณความต้องการน้ำในแต่ละวัน อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลให้สำหรับทางวิศวกร สามารถที่จะออกแบบประมาณการให้กับท่านฟรีได้ ติดตั้งไปแล้วระบบโซล่าปั๊มน้ำของเราก็คือจะมีการรับประกันแผงโซลาร์เซลล์จากโรงงานเป็นระยะเวลา สิบ ปี การันตี output อยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ส่วนตัวปั๊มน้ำก็จะมีการรับประกันตั้งแต่ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีขึ้นอยู่กับตามรุ่นของการใช้งานสำหรับทุกท่านที่อยู่ดูคลิปนี้อยู่วันนี้ก็สามารถที่จะรับการออกแบบประมาณการอุปกรณ์ การติดตั้ง ฟรีจากทาง Sunergy Solar Cell โดยสามารถติดต่อได้จากช่องทางเว็บไซต์ ช่องทาง ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ หรือช่องทางออนไลน์ทั้งหมดทั้งสิ้น หรือจะเป็นเบอร์โทรที่สามารถโทรเข้าไปได้ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง อย่าลืมบอกต่อแชร์ต่อไปยัง บุคคล ที่รักบุคคลรอบข้างญาติสนิทมิตรสหาย วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ตั้งแต่ได้ปั๊มโซล่าเซลล์ลำไยผมไม่กลัวหน้าแล้งอีกแล้วครับ
ตั้งแต่ติดปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ ผมก็ไม่กังวลเรื่องน้ำอีกแล้วครับ
ได้สูบน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ ค่าไฟลดน้อยลงมากเลยค่ะ
ของผมด้วย
พอได้ลองใช้โซลาร์เซลล์แล้ว
ได้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์
ค่าน้ำมันก็ไม่เปลือง แถมกล้วยไม้ยังสวยอีกด้วยค่ะ
ได้ปั๊ม
ได้ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์วัวผมก็ไม่ขาดน้ำแล้วครับ